พระธรรมยามค่ำคืน จงดูแลชีวิตตนเอง ใน1ทิโมธีบทที่4ข้อที่16จงเอาใจใส่ดูแลชีวิต และคำสอนของท่านอย่างใกล้ชิด ครับ เรามาฟังคู่พระพรแบ่งปันและพ่อแม่ลูก อาจารย์วีรชัยหรือสลัด อาจารย์ชวนพิษและอาจารย์มีชัยโกแว ข้อแนะนำในค่ำคืนนี้ก่อนที่เราจะนอนหลับพักผ่อน ข้อแนะนำของอัครทูตเปาโลที่ให้กับทิโมธีศิษย์รักของท่าน เกี่ยวกับการให้ชีวิต ที่สมดุลก็คือ การดูแลทั้งตัวเองกับหน้าที่การงานให้ดีที่สุด สังคมเราเป็นสังคมที่สร้างวิญญาณแห่งการแข่งขัน แต่ละบุคคล แต่ละบริษัททุ่มเทชีวิตให้กับการงานจนไม่มีเวลากินเวลานอน แพ้ใครไม่ได้ เป็นรองไม่ได้ต้องล้ำหน้าผู้อื่น ในโลกของนักธุรกิจคงไม่มีทางเลือกอื่นมากนัก เพราะถ้าไม่อยู่ข้างหน้าในที่สุดจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง แต่ขณะที่ทุ่มเทกับการงานเพื่อความได้เปรียบหรือความก้าวหน้าของบริษัท บางทีเราก็ลืมการดูแลชีวิตสุขภาพ ปล่อยให้ร่างกายทรุดโทรม ให้ความเครียดในการทำงานทำลายสุขภาพ เราฝืนตัวเองด้วยการกินยาขยัน วงเล็บคือยาบ้า ยานานาชนิดเพื่อบังคับร่างกายและสมองให้ทำงาน เขาให้ความสำคัญสำเร็จของชนะผู้อื่น เขาก็ต้องแลกกับการเสียสุขภาพทั้งกายและจิตใจ ที่แย่กว่านั้นก็คือครอบครัวไม่ได้รับการเอาใจใส่ ลูกๆไม่ได้รับการเหลียวแล ถึงเวลาที่เราจะต้องหันมาสร้างความสมดุลกับระหว่างหน้าที่การงาน กับการดูแลเอาใจใส่ ในชีวิตส่วนตัวและครอบครัวเป็นแบบอย่างให้แก่ลูกหลาน ตัวเราคือต้นทุน เป็นตัวผลิตผลของชีวิต เมื่อใดที่ตัวผลิตมีคุณสุขภาพร่างกายและจิตใจทรุดโทรมลงไป ผลผลิตของชีวิตจะหยุดลง ถ้าเราดูแลสุขภาพร่างกายดีจิตใจแจ่มใส มิตรภาพดี ผลผลิตก็จะออกมาได้ดีและยาวนาน ชีวิตหลายคนเป็นเหมือนรถบรรทุกที่หนักเกินพิกัด ในระยะสั้นๆดูเหมือนเขาก้าวหน้าได้ผลเร็วกว่าผู้อื่น แต่ในระยะยาวรถก็จะพังใช้การไม่ได้ ผมเคยตกอยู่ในการทดลองนี้ ที่มองเห็นความสำคัญของความสำเร็จในหน้าที่การงานจนต้องมาเสียเวลาและเสียเงินมากมายซ่อมแซมสุขภาพ ที่เกือบพังใช้การไม่ได้ มีบางคนที่อาจจะตกขอบไปอีกด้านหนึ่ง เขามัวแต่ดูแลตัวเองจนงานหนักก็ไม่เอางานเบาก็ไม่สู้ เกียจค้าน คริสเตียนบางคนอ้างความเชื่อในพระเจ้า พระองค์ทรงเลี้ยงดู ฉะนั้นไม่ต้องขยันทำงาน ด้วยการกล่าวว่าพระเจ้าเลี้ยงดูนกในอากาศ แล้วพระเจ้าจะเลี้ยงดูเขาเช่นกัน การกล่าวอ้างเช่นนี้ผิดบริบทความคำสอนของพระเยซู พระองค์เลี้ยงนกในอากาศคือนกที่ขยันออกไปหาอาหาร พระองค์ไม่ได้เลี้ยงนกที่ขี้เกียจ นอนอยู่แต่ในรังเท่านั้น ท่านผู้ฟังที่รัก จงดูแลเอาใจใส่ชีวิต สุขภาพร่างกายอย่างเหมาะสม เพราะร่างกายของเราเป็นพระวิหารของพระเจ้า และเป็นอุปกรณ์สำหรับการรับใช้ในงานของพระเจ้า ที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ในขณะเดียวกัน เราจะขยันในการงานเพื่อเราจะเห็นความก้าวหน้าในกิจการงานที่ทำอยู่ จากการอวยพรของพระเจ้า ท่านผู้ฟังครับ ในครอบครัวค่ำคืนนี้ท่านติดปัญหาอะไร สุขภาพร่างกายจิตวิญญาณที่ล้มเหลวหรืออดสู จงอธิษฐาน แล้วพระพรจะเกิดขึ้น สติปัญญาจะมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า เหมือนใน1ทิโมธีบทที่4ข้อที่16จงเอาใจใส่ดูแลชีวิตและคำสอนของท่านอย่างใกล้ชิดแล้วสุขภาพร่างกายและจิตวิญญาณของท่านจะเข้มแข็งและมีสุขภาพที่ดีที่พระเจ้าทรงดูแลชีวิตของเรา ขอให้เราอธิษฐานก่อนที่จะนอนหลับพักผ่อนและพรุ่งนี้จะเป็นพระพรอันเป็นแสงสว่างสดใสแก่ชีวิต ขอพระเจ้าทรงอวยพระพร